สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะคะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คือการงานและอาชีพของคนราศีตุลนั่นเองนะคะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่กดแชร์นะคะ เป็นการเปิดดวงให้กับชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ หรือใครสนใจดูดวงส่วนตัวแบบละเอียดนะคะ แอด ไอ ดี ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะ ค่าครูส่วนหนึ่งนำไปทำบุญเสริมดวงชะตาให้กับรูปดวงด้วยนะคะ ไพ่เทพบุตรยุติธรรมราศีตุลเป็นเทพแห่งความบริสุทธิ์ยุติธรรม ในมือจะถือตราชูอันเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความเที่ยงตรงและความเป็นธรรม การงานและอาชีพเหมาะกับงานทางด้านการกฎหมาย ผู้พิพากษา อัยการ นิติกร นักกฎหมาย และรวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับทางรัฐศาสตร์ การเมืองปกครอง หรือหากประกอบอาชีพรับข้าราชการในหน่วยงานรัฐ ก็สามารถมีชื่อเสียงเกียรติยศ และฐานะการเงินที่มั่นคงยาวนาน นอกจากนี้งานที่เกี่ยวข้องกับการพบปะผู้คน หรือการติดต่อประสานงานกับบุคคลในวงกว้าง เช่น พนักงานขาย วิทยากร อาจารย์พิเศษ งานทางด้านโฆษณาประชาสัมพันธ์ นักธุรกิจ และยังเหมาะที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับหน่วยงานต่างๆ เพราะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ และหลักการบริหารจัดการที่ดี และนำทฤษฎีที่เกี่ยวข้องไปใช้ในการปฏิบัติเชิงธุรกิจได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ชาวราศีตุลค่ะ